สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ร่วมกับชุมชนบ้านหัวอ่าว ขอเชิญเที่ยวงาน minimal event เล็กๆ น่ารักที่มาพร้อมกับความสนุกแบบ clean clean เที่ยวกินแบบชิลๆ ในงาน เยี่ยมชุมชน ยลวิถีเกษตรอินทรีย์ เที่ยวแบบสุขภาพดีที่บ้านหัวอ่าว พบกับ สิบ กิจกรรม D-HOPE ประสบการณ์ใหม่ในการท่องเที่ยวที่คุณสามารถลงมือทำได้ด้วยตัวคุณเอง ไม้กวาดก้านมะพร้าว ภูมิปัญญาไทยใช้ได้นาน สดใหม่ทุกหยด น้ำฝรั่งคั้นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไข่เค็มสมุนไพร หอมใบเตย อร่อย ทำง่าย ยาดมสมุนไพรใบฝรั่ง ทำเองง่าย ได้ประโยชน์ ขนมบ้าบิ่นโบราณบายยายสม เสน่ห์ข้าวเกรียบอ่อน ขนมไทยโบราณ บัวลอยหอมหวาน ทำเองง่าย สนุก อร่อยจากใจ เมี่ยงคำพาเพลิน ห่อความสุขทุกคำ ปลูกผักในสวน เติบโตในเมือง เที่ยวสวนพาเพลิน เดินบนน้ำ และพบกับการออกร้านของชุมชน คนในพื้นที่เกษตรกรตัวจริงที่นำพืชผักผลไม้อินทรีย์มาแบ่งปัน จำหน่ายให้ทุกท่านได้ช้อปปิ้ง สุขภาพดีกันทั่วหน้า และพบกันในวันเสาร์ที่ สิบ เสาร์ที่ สิบเจ็ด เสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา ณ ตลาดในสวนบ้านหัวอ่าว ตำบลบางช้าง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม พิเศษสำหรับท่านที่ลงทะเบียนเข้างาน หนึ่งร้อย ท่านแรกของแต่ละวัน รับของที่ระลึกจากกิจกรรม D-HOPE มูลค่าตั้งแต่ สามสิบ ถึง สองร้อย บาท ฟรี และพบกันในงานเยี่ยมชุมชน ยลวิถีเกษตรอินทรีย์ เที่ยวแบบสุขภาพดี ที่บ้านหัวอ่าว